สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมไพโรจน์ประจวบนะครับ วันนี้เราจะให้ท่านศึกษาเหรียญหลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลักนะครับ รุ่นแรก นะครับ เหรียญนี้ เป็นเหรียญที่ กระไหลใหม่นะครับกระไหลใหม่ดังนั้น ก็ให้ท่านได้ทราบว่า ถ้าเป็นเหรียญกระไหลใหม่ เราจะดูอย่างไรนะครับว่าเป็นเหรียญแท้ นะครับ ก่อนอื่นก็ ให้ทราบประวัติของท่านนะทุกครั้งที่ จะพูดถึงวัตถุมงคลของท่าน ก็ให้ทราบ ประวัติท่านนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจชัดเจนนะหลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลัก เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับ ตรงกับปีมะเมียนะครับตรงกับปีมะเมีย มรณภาพในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง นะ มรณภาพวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พศสองพัน สี่ร้อยเก้าสิบสอง นะครับ หลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลัก มีพระอุปัชฌาย์นะครับก็คือหลวงพ่อมีวัดพระทรง นะครับ แล้วก็มี พระ ที่เป็นกรรมวาจาจารย์ในสมัยนั้น นะครับ อีก สองสามรูปด้วยกันนะครับ เมื่อบวชเรียนแล้ว นะครับ ท่านก็ได้ศึกษาที่ วัดลาดเพชรบุรีนะครับ เป็นเวลาประมาณห้าปี นะครับจากนั้น ท่านก็ย้ายมาอยู่กับหลวงพ่ออ่ำ นะครับย้ายมาอยู่กับหลวงพ่ออ่ำ หลวงพ่ออ่ำย้ายมา เป็น เจ้าคณะ จังหวัด ประจวบนะครับ เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อย ห้าสิบเก้านะหลวงพ่อเปี่ยมก็ ไปเป็นเจ้าอาวาสวัดนาห้วยแทน นะครับจากนั้น หลวงพ่อเปี่ยมก็เลื่อน สมณศักดิ์มาเรื่อยๆนะครับ เช่นในปีพศสองพัน สี่ร้อยหกสิบสาม นะครับ ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็น พระครูธรรมโสภิต นะครับวัดนาห้วย ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบห้าก็ได้เป็นอุปัชฌาย์ ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ได้เป็น พระครูสุเมธีวรคุณ นะครับ พอมา ปีเจ็ดสามหลวงพ่ออ่ำ มรณภาพ นะครับ ก็แต่งตั้งหลวงพ่อเปี่ยม รักษาการ นะ ในปีพศสองพันสี่ร้ เจ็ดสิบสี่ นะ ก็รักษาการ เป็น เจ้าคณะจังหวัดประจวบ นะ ประมาณปีพศสองพันสี่ร้อย เจ็ดสิบสาม ถึงพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เป็นต้นมานะครับ พอปีพศสองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ หลวงพ่อเปี่ยมก็ได้แต่งตั้ง เป็น เจ้าคณะจังหวัดนะ เป็นเจ้าคณะจังหวัดก่อนหน้านี้ท่านได้รักษาการนะครับ พอมาในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็ได้ตั้งตั้งเป็นเจ้าคณะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในนามพระครู สุเมธีวรคุณ นิ นิบุญคีรีเขต ชนประเวศสังควาหะนะครับ แล้วก็ในปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ หลวงพ่อเปี่ยม ได้เลื่อนสมณศักดิ์ เป็นพระราชาคณะ ชั้นสามัญในนาม พระสุเมธีวรคุณ นิบุญคีรีเขต ชนประเวศสังฆปราโมกข์นะครับซึ่งเป็น พระราชาคณะ รูปแรกของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ท่าน ได้มรณภาพในปีวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง รวมอายุ หกสิบเจ็ด ปี สี่สิบหก พรรษา นะครับ และต่อมาก็ได้ พระราชทานเพลิงศพในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะครับ ต่อไป และวันนี้เราจะ ได้มาเผยความลับ เหรียญหลวงพ่อเปี่ยมรุ่นแรก ว่าด้านหลังมีทั้งหมดกี่บล็อก นะครับ นะครับ ครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลัก รุ่นแรกปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบนะครับอันนี้ เป็นกระไหลทองใหม่ นะครับ ไปเป็นกระไหลทองใหม่ดังนั้นเราจะให้ท่าน ดูว่าวิธีการดูกระไหลทองใหม่ หลวงพ่อเปี่ยม แต่เหรียญแท้กระไหลใหม่เราจะดูอย่างไร นะครับ ครับวันนี้เราจะมาเปิดเผย ด้านหลังเหรียญหลวงพ่อเปี่ยม วัดเกาะหลัก ว่า มีสามบล็อก แล้วขอบด้านข้าง มีตัวตัดสามตัวด้วยกันนะบล็อกละตัว นะครับ บล็อกแรกเป็นขอบกระบอก บล็อกที่สองเป็นขอบเลื่อย บล็อกที่สามเป็นตัวปั๊ม หยาบๆแบบโบราณนะครับ ดังนั้น ด้านหลังหลวงพ่อเปี่ยมไม่ต้องสงสัย มีสามบล็อกนะครับแต่บล็อกยันกลางกับยัน บล็อกยันกลางและยันเล็กเรียกว่าอุเล็กจะคล้ายกันแต่ตัวหนังสือ ไม่คล้ายกัน เหรียญรุ่นนี้ด้านหลังมีสามบล็อก นะครับ บล็อกที่หนึ่งก็คือบล็อกยันใหญ่ก็คือมีตัวหนังสือตรง นะครับ จำง่ายๆนะครับขอบขอบกระบอกตัวหนังสือตรง นะอย่างอื่นไม่ต้องจำ บล็อกที่สอง ด้านหลังบล็อกที่สองก็คือ เป็นบล็อกยันกลางตัวหนังสือใหญ่ลำดับที่สองรองจากยันใหญ่ นะครับ รุ่นบล็อกยันใหญ่หรืออุใหญ่จมูกจะโด่ง นะครับถ้าสวยๆแล้วก็บล็อกยันกลางก็จมูกโด่งนะถ้าสวยๆยันกลางนั้นด้านหลังจะเป็นยันตัวใหญ่ รองจาก อุใหญ่นะครับ ที่สำคัญ บล็อก ยันกลางนั้น มีเนื้อเงินเนื้อเดียวแล้วก็ขอบเป็นขอบเลื่อย นะครับตัวหนังสือ ไม่ตรงนะตัวหนังสือจะเป็นตัวเอียง นะเหมือนกับคล้ายๆกับบล็อกยันเล็กแต่ มีตัวหนังสือขนาดใหญ่กว่านะครับ บล็อกที่สามด้านหลังหลวงพ่อเปี่ยมรุ่นแรก เรียกว่าบล็อก อุอุเล็ก นะครับอุเล็ก บล็อกอุอุเล็กจะเป็นตัวหนังสือที่เล็กที่สุดในบรรดาสามบล็อก รุ่นนี้จำง่ายๆนะครับทางด้านซ้ายมือด้านหลังเหรียญ ก็จะมีรอยแตกนะจะมีรอย เส้นแตกแล้วก็ขอบไม่เรียบร้อยนะเป็นขอบธรรมดา มีเนื้อ ทองแดงแล้วก็เนื้อเงิน พบเห็นน้อยมากนะครับ นะ พบเห็นน้อยมากเนื้อเงินนะครับเป็นบล็อกที่สามนะครับ ดังนั้นวันนี้เราก็ จะมาให้ท่านได้สารเหรียญหลวงพ่อเปี่ยม นะ รุ่นแรก นะครับแต่เป็นกระไหลทองใหม่แต่เสริมความรู้ว่า ใน หลวงพ่อเปี่ยมนั้นด้านหลังมีสามบล็อก ครับวันนี้เราจะมา ให้ท่านได้ศึกษาเหรียญหลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลักรุ่นแรกนะครับ เหรียญพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลักรุ่นแรกนะครับวันนี้จะมาบอก ในเรื่องของ ความลับ ที่เซียน ทั้งหลายอาจจะไม่ยอมบอกหรืออาจจะยังไม่ทราบ นะครับ เหรียญหลวงพ่อเปี่ยมรุ่นแรก ถามว่ามีกี่บล็อก นะครับ ด้านหน้ามี กี่บล็อกด้านหลังมีกี่บล็อก นะครับ วันนี้ ผมจะมาเฉลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลัก ด้านหน้า มีหนึ่งบล็อก นะครับนะคือบล็อกแบบนี้เลย นะครับ บล็อกนี้เรียกว่าบล็อก อุใหญ่หรือบล็อกยันใหญ่นะครับเป็นบล็อกที่หนึ่ง นะครับ บล็อกที่หนึ่งนั้นวิธีการดูก็คือ ด้านหน้านะครับ ตัว คมชัดนะปั๊มคมชัดเพราะ ด้านหน้าของบล็อกแรกนั้น บล็อกด้านหน้า บล็อกหนึ่งนะครับคือบล็อกยันใหญ่นั้น เป็นปั๊มด้วยขอบกระบอกนะครับเส้นสายต่างๆจากคมชัดที่สุดในบรรดาสามบล็อก นะครับในบรรดาสามบล็อก นะครับ ในบรรดาสามบล็อกนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเปี่ยมซึ่ง กระไหลใหม่นะครับกระไหลใหม่นะครับแต่ก็หลายปีแล้วนะครับ อันนี้เป็นเป็นบล็อกยันใหญ่ หรือบล็อกอุใหญ่นะครับ บล็อกนี้ก็เขาว่านิยมสุดนะครับ มีเนื้อ ทองแดงกับเนื้อเงิน นะครับบล็อกที่หนึ่งนะครับ มีเนื้อทองแดงกับเนื้อเงิน บล็อกหนึ่งนั้น เรามาดูตัวนี้นะครับ นะครับ นะครับ ตัว ยันต่างๆจะเป็นเส้นตรงทั้งหมด นะ นะจะเป็นอุใหญ่ตัวนี้นะครับนะตัวนี้ตัวนี้อุใหญ่นะครับ นะครับจะเป็นเส้นตรงทั้งหมด นะครับ นะแกะได้สวยงามที่สุด น่าจะเป็นบล็อกแรกที่แกะมานะครับบล็อกนี้เป็นบล็อกที่ มีความคมชัดมากที่สุดนะขอบจะเป็นขอบกระบอก นะครับอันนี้เป็นบล็อกบล็อกที่หนึ่งนะครับคมชัดสุด นิยมสุดนะครับ บล็อกที่สองบล็อกยันกลางนะครับผมไม่มีตัวอย่างแต่จะมาแนะนำว่าบล็อกยันกลางนั้นตัวหนังสือเหมือน ตัวหนังสือใกล้เคียงกับบล็อกยันเล็ก นะตัวหนังสือจะใกล้เคียงกับบล็อกยันเล็กนะ แต่ตัวหนังสือทุกตัวนะครับของบล็อกยันกลาง จะ ไม่เหมือนกับบล็อกยันเล็กนะคล้ายจะไม่เหมือนนะครับลองไปสังเกตดูดี บล็อกยันกลางนั้นสังเกตง่ายๆนะครับ ทางด้านหน้านะครับทางด้านหน้า นะครับทางด้านหน้า นะครับ ทางด้านหน้า พื้นจะ พื้นผิวจะไม่เรียบนะครับตรงใกล้หูนี่ นะครับจะเป็นรอยพื้นราบลงไปนะครับ แต่บริเวณทางด้านนี้นะครับจะนูนนะใกล้หูจ่อนี่นะครับ จะแบนราบลงไป จำง่ายที่สุดบล็อกบล็อกยันกลางนะครับ ก็คือขอบเลื่อย นะครับ ขอบเลื่อยนะครับเป็นบล็อกขอบเลื่อย นะครับ ขอบเลื่อยมีเนื้อเงินอย่างเดียวนะครับบล็อกยันกลาง บล็อกยันกลางจะไม่มีเส้นตรงนี้นะครับจะไม่มีเส้นขีดแตกตรงนี้ แต่ถ้ามีเส้นขีดแตกตรงนี้เป็นบล็อกอุเล็ก นะหรือบล็อก ยันเล็กนะครับมีเส้นขีด นะครับ นะบล็อกยันเล็กนั้น ส่วนใหญ่จะพบเป็นเนื้อทองแดงนะครับเนื้อเงินอาจจะมีนะครับ เนื้อเงินอาจจะมีนะครับ แต่บล็อกยันกลางนั้นที่เป็นขอบเลื่อยนะครับ ยันกลางเน้นเลยนะครับถ้า เห็นขอบเลื่อยเมื่อไหร่อันนั้นเป็นบล็อกยันกลาง ตัวอุต่างๆจะใกล้เคียงกับยันเล็ก แต่ไม่เหมือนกันนะครับแต่ไม่เหมือนกัน นะครับยันกลางเยอะตัวหนังสือจะใหญ่กว่า ยันเล็ก ตัวอุนี่จะเล็กนะแล้วมีเส้นแตกตรงนี้นะครับทุกเหรียญ นะครับส่วนใหญ่จะมีทุกเหรียญนะครับ จะมีเส้นแตกยันเล็ก นะแต่ถ้าไม่มีนะครับ เป็นเนื้อเงิน แล้วก็ขอบเลื่อย จะเป็นบล็อกยันกลางจะเป็น จะเป็นบล็อกยันกลางทันที นะครับส่วนอีกเที่ยวนะครับ บล็อกยันใหญ่นะครับ ปั๊มขอบกระบอกเส้นชัดเจนนะเป็นบล็อกที่มีความคมชัดจึงได้รับความนิยมสุดนะ มีเนื้อทองแดงกับเนื้อเงินนะที่พบเห็นนะครับ นะตัวหนังสือก็จำง่ายสุดเป็นเส้นตรงทั้งหมดนะ ตัวหนังสือนี่เป็นเส้นตรงทั้งหมด บล็อกยันกลางจำง่ายที่สุดครับ ขอบเลื่อยนะ ดูขอบขอบเลื่อยเป็นเนื้อเงินนะมีเนื้อเงินอย่างเดียวถ้าไปเจอขอบเลื่อยเนื้อเงินนะครับ นั่นคือบล็อกยันกลาง นะครับ แล้วก็บล็อกยันเล็กเป็นเนื้อทองแดงนะครับ อาจจะมีเนื้อเงินนะครับตัวหนังสือจะเล็กกว่า ขอบของบล็อกยันเล็ก จะเป็นขอบปั๊มแบบโบราณนะเป็นปั๊มแบบไม่เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็มีเส้นขีดตรงนี้ นะครับมีสามบล็อกนะครับ มีสามบล็อก ลองไปเทียบดูดีๆนะครับ ยันกลางกับยันเล็กไม่เหมือนกันยันกลางนั้นเป็นขอบเลื่อยแล้วก็ท่านก็ไปดูหาตำราดูนะครับ ว่าเส้น เหรียญที่มีขอบเลื่อยนะครับ ตัวอุตัวเส้นสายต่างๆยันต่างๆจะแตกต่างจากยันเล็ก ดังนั้นเน้นนะครับเหรียญหลวงพ่อเปี่ยมรุ่นแรก มีสามบล็อก ยันใหญ่ ยันกลางและยันเล็ก ยันกลางมีเนื้อเงิน เนื้อเดียวนะครับขอบจะเป็นขอบเลื่อย ตัวหนังสือใกล้เคียงกับ ยันเล็กแต่ไม่เหมือนกันนะครับทุกตัวนี้จะไม่เหมือนกัน ยันเล็กนั้น อุตัวนี้นะครับตัวไอ้หางตัวเหมือนกับสระอุตรงนี้ ส่วนใหญ่จะไม่เกินนะ หางจะไม่เกินเส้น บล็อกยันกลางนั้นจะเกินนะอาจจะเกินนะลองไปดูอีกทีนะครับดูดีๆจะไม่เหมือนกันนะครับ นะครับ บล็อก อุใหญ่นี้นะครับ บล็อกอุใหญ่นี้ ถ้าท่านดู ดูนะครับดูความคมชัดนะดังด้านหน้า ถ้ามีขอบเหรียญตัดแหว่งเกินนะถ้ามีขอบเหรียญตัดแหว่ง นะส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แท้นะครับ นะท่านดูนะครับ นะถ้ามันมีรอย ตัดแล้วไม่เข้ารูปทรงนะฮะ นะตัดแล้วจะเป็นรอย ตัดแล้วแหว่งนะไม่ไม่ไม่ใช่เจตนาตัดนะครับ มาจากโลหะที่เข้าไปแล้วก็ปั๊มมันขาดไป ถ้ามีรอยแหว่งส่วนใดส่วนหนึ่งส่วนใหญ่จะไม่ทางด้านซ้ายไม่ทางด้านซ้ายก็จะทางด้านขวานะครับถ้าแหว่ง ส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แท้ทันทีนะครับตรงนี้นะครับ ตอนนี้รูเจาะ รูเจาะส่วนใหญ่ บล็อกนี้นะครับ จะเป็นรูเล็ก นะแล้วก็จะมีเนื้อปิ้นตามรอยสว่านนะครับ เนื้อปิ้นรอยตามสว่านนี่นะครับ นะ จะมี mark อยู่ ตรงกลางนะครับจะมี mark แล้วก็เจาะ ตาม mark นะรูจะเล็กนะครับรูใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นของเก๊ นะอันนี้เห็นไหมเนี่ยนะครับจะเป็นรอยเจาะครั้งแรกนะไม่ตรงนะครับนะรอยเจาะไม่ตรง เขาก็เลยเจาะใหม่นะครับเจาะใหม่เข้าไป พอจะทะลุหลังนะครับ พอจะทะลุหลังก็เจาะด้านหลัง นะให้มาทะลุด้านหน้าอีกที นะเป็นรอยสว่าน นะ เป็นรอยเครื่องเจาะเจาะเข้าไปนะครับ นะเป็นรอยรูกว้างนะเป็นรอยรอยกว้างแบบนี้ส่วนใหญ่จะแท้ นะครับแต่ เจาะตื้นกว่านี้ก็มีนะครับอันนี้ก็ ท่านต้องไปใช้ดูหลายๆเหรียญนะครับตื้นตื้นแบบนี้ก็มีนะตื้นกว่านี้ก็มีนะครับ นะรุ่นแรกนี่นะครับเอาดูด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้ารุ่นแรกนะครับ ก็ท่านท่านได้เหรียญมานะครับ รุ่นนี้ท่านดู เลขศูนย์ก่อนนะครับถ้าเป็น ศูนย์นอนก็โอเคนะครับ ก็ถึงดูอย่างอื่นก่อนถ้าเป็นศูนย์กลม นะครับ บางท่านบอกว่าออกปีเก้าหก นะครับ แต่เป็นศูนย์กลมนะครับ แต่ในในแต่ในสมัยเก่านั้น ออกพร้อมกับรูปหล่อนะครับเชื่อว่าออกพร้อมกับรูปหล่อในปี สองพันห้าร้อย นะเป็นบล็อกศูนย์กลมนะครับ ตอนนี้ดูนะครับ บล็อกนี้ก็เก๊มานานแล้วนะครับ ก็คำว่าสุเมธีวรคุณนะ นะตัวหนังสือ นะความคมชัดทั้ง ปัจจุบันนี้เก๊ได้ดีนะครับก็ต้องไปดูนะครับ คำว่าประจวบคีรีขันธ์นะครับคำว่าสองสี่แปดศูนย์ นะครับเหรียญแท้ ปั๊มตึงนะครับดูด้านหน้านี่ปั๊มตึง นะปั๊มจะต้องตึง นะ เส้นสายส่วนใหญ่ทางด้านนี้ นะ พวกนี้จะ ปั๊มบล็อกนี้จะคมกว่าเพื่อนนะเส้นสายนี้ต้องคมนะเส้นด้านในด้านนอกเนี่ยต้องคม นะครับต้องคมนะครับ ต้องคมทั้งหมด นะครับ เหรียญสวยๆตรงนี้ก็จะเป็นเส้นๆนะครับ เส้นหน้าผากนี่มีสามเส้นนะครับ มีสามเส้น ยาวไม่ไม่เสมอกันนะครับ ยาวไม่เสมอกันไม่เท่ากันนะ สามเส้นนี้ไม่เท่ากันนะครับ เหรียญสวยๆก็จะมีเส้นหน้าผาก มีริมฝีปาก แล้วก็จมูกโด่งนั่นเป็นเหรียญสวย นะครับ ทีนี้มาดู ด้านหลังบ้างนะครับด้านหลังตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญกระไหลใหม่นะครับแท้แต่เป็นกระไหลใหม่ นะครับ ดูด้านหลังก็ถ้าเป็นบล็อกนี้นะครับ นะครับก็ จะเป็นเส้นตรงทั้งหมดนะ ตัวอันนี้จะเป็นหูใหญ่ เน้นย้ำนะครับมีสามบล็อก นะครับมีสามบล็อก บล็อก อันนี้เป็นบล็อกที่หนึ่งนะบล็อกนิยมสุดนะเป็นบล็อกอุใหญ่หรือบล็อกยันใหญ่ นะครับ ก็จะมีเส้นคีบขึ้นมานะ ด้านหลังนี้จะมีเส้นคีบ นะปั๊มเป็นกระบอกนะครับมีเส้นคีบนะนี่ก็เป็นรอยกระบอกนะครับนะถ้าเจอตรงนี้ เป็นรอยตัดแบบนี้นะครับ นะไม่เรียบนะครับ รอยตัดนี้เดี๋ยวจะมาดูอีกทีนะครับไม่เรียบนะ เป็นรอย โลหะเห็นไหมฮะจะไม่เรียบนะครับ โลหะเขาเข้าไปแล้วมันยังไม่เรียบร้อยนะแต่ปั๊มขาดออกมานะครับ อย่างนี้ถ้าเจอแท้เลยนะครับ ถ้าเจอแท้เลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับถามว่าเนื้อเงินเนื้อทองแดงมีหนามีบางไหม เนื้อทองแดงมีหนามีบางนะครับ เนื้อเงิน มีหนามีบางนะครับ <laughs> มีหนามีบางนะบางจัดเลยแล้วก็มีหนาขึ้นมาหน่อยไซส์ ไม่เท่ากันนะครับ ไซส์เนื้อเงิน ส่วนใหญ่จะบางกว่าเนื้อทองแดงแต่ว่า ถามว่าเนื้อเงินมีขนาดเท่ากันไหมมีบางมากแล้วก็มีหนาขึ้นมาหน่อย นะครับ อันนี้ก็ดูว่าเป็นพระแท้หรือเปล่าไม่ใช่เจอหนาแล้วบอกว่าเก๊ไม่ใช่นะครับ นะ ทองแดงก็เหมือนกันมีหนามีบางนะครับ ถามว่า ข้างปั๊มเป็นอะไรหลวงพ่อเปี่ยมรุ่นแรกข้าง เป็น ปั๊มเรื่อยๆนะครับ ผมเรียนให้ทราบแล้วนะครับ รุ่นแรก นะครับ บล็อกยันใหญ่นั้นอย่างนี้นะครับเป็น ขอบกระบอกนะเป็นขอบกระบอกนะขอบกระบอกนะรอยปั๊ม ขอบกระบอกก็จะ อันนี้จะซ้อนแสงนิดนึงนะ คือจะเรียบนะฮะ เดี๋ยวเราดูให้ดูชัดๆนะครับ จะเรียบนะ จะเรียบเป็นกระบอกนะครับ แต่จะมีรอยปีๆบ้างนะครับ เป็นกระบอกนะครับ เป็นกระบอกนะครับเหรียญหนาๆจะมองเห็นชัดกว่าเหรียญบางถ้าเป็น เนื้อเงินก็จะดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ เพราะบางนะแต่ถ้าเป็นเหรียญ ทองแดงนะครับ ก็จะดูชัดขึ้น ก็จะดูชัดขึ้นนะครับตัวตัดนะครับ ครับ มีรอยปีๆนะ นะครับ เม็ดตาจะลึกนะเม็ดตาจะลึก ตัวหนังสือคมชัดเส้นคมชัด นะครับ ครับที่จบไปแล้วนั้น เป็นการศึกษาเหรียญหลวงพ่อเปี่ยม วัดเกาะหลักรุ่นแรกปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ว่า มีสามบล็อกมีวิธีการดูอย่างไรเพื่อ ถ้าท่านชอบ โปรดช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไป พบกับผม ไพโรจน์ประจวบ ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ